รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษาเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นตอนที่ 15 งานและพลังงานกับครูวิริยะธานานะครับ ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายของงานและพลังงาน รูปของพลังงานประเภทต่างๆและเรื่องไฟฟ้ากันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับครูจะให้นักศึกษาได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับโดยให้นักศึกษาเขียนคำตอบลงในสมุดนะครับและครูจะให้เวลาในการเขียนคำตอบนะครับถ้านักศึกษาเตรียมสมุดและปากกาพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยนะครับ ข้อ 1 ข้อใดคือความหมายของงาน กไก่ ผลของแรงที่กระทำให้วัตถุหยุดนิ่ง ขอไข่ ผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่และหยุดนิ่ง คอควาย ผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงโน้มถ่วง งองู ผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรง ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ นักศึกษาลองคิดดูนะครับ ถูกต้องนะครับข้อนี้ตอบงองู ผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงครับ ข้อ 2 ข้อใดคือความหมายของพลังงาน กไก่ เป็นความสามารถในการทำงานของวัตถุ ขอไข่ เป็นการออกแรงขยับร่างกาย คอควาย เป็นความสามารถในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ งองู เป็นการเปลี่ยนแปลงของงานที่เป็นพลังงาน นักศึกษาลองคิดดูนะครับว่าข้อนี้ตอบข้อไหน ครูจะให้เวลาคิดนะครับ ครับข้อนี้ตอบกไก่ เป็นความสามารถในการทำงานของวัตถุครับ ข้อ 3 ข้อใดเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่น กไก่ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่ไม่เคลื่อนที่ ขอไข่ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสปริง คอควาย เป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวราบ งองู เป็นพลังงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง นักศึกษาลองคิดดูดีๆนะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ครูจะให้เวลานะครับ ครับ ข้อนี้ตอบขอไข่ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสปริงครับ ข้อ 4 ข้อใดคือไฟฟ้ากระแสตรง กอไก่ สามารถส่งไปที่ไกลๆได้ดี กำลังไม่ตก ขอไข่ กระแสไฟฟ้าไหลสลับไปสลับมาตลอดเวลา คอควาย กระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางเดียวตลอดเวลา งองู แปลงแรงดันให้สูงหรือต่ำลงตามความต้องการด้วยหม้อแปลง ข้อนี้นักศึกษาจะตอบข้อไหนครับ นักศึกษาลองคิดดูก่อนนะครับ ลองคิดดีๆนะครับ ข้อนี้ตอบคอควาย กระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางเดียวตลอดเวลาครับ ข้อ 5 นะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดไม่ใช่การต่อวงจรไฟฟ้า กอไก่ แบบอนุกรม ขอไข่ แบบขนาน คอควาย แบบผสม งองู แบบคู่ขนาน ลองคิดดูนะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ถูกต้องครับ ข้อนี้ตอบงองู แบบคู่ขนานครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ แบบทดสอบก่อนเรียน ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของงานและพลังงาน รูปของพลังงานประเภทต่างๆ และเรื่องไฟฟ้ากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ถ้าพูดถึงงานหรือพลังงาน นักศึกษาจะนึกถึงสิ่งใดบ้างครับ งานนั้นเป็นการทำงานที่ต้องใช้แรงกายหรือเปล่า และพลังงานเป็นสิ่งที่ให้ความร้อน แสงสว่างหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกันดีกว่านะครับ ต่อไปเราจะมาดูความหมายของงานกันนะครับ งานหมายถึงผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงนะครับ หาค่าได้โดยผลคูณระหว่างขนาดของแรงกับระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงนะครับ งานนั้นจะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตร หรือจูลนะครับ งานเป็นปริมาณสเกลาร์และหาได้จากสูตรอย่างนี้ครับ W เท่ากับ F คูณ S นะครับ เมื่อ W คืองานที่ทำโดยแรง F มีหน่วยเป็นจูลนะครับ S คือระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ และ F คือแรงกระทำต่อวัตถุเคลื่อนที่ไปในระยะทาง S ตามแนวแรงนะครับ เมื่อออกแรงไปกระทำต่อวัตถุก็คือ F นะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางก็คือ S นะครับ ตามภาพที่ปรากฏนี้เลยนะครับ เราได้รู้ความหมายของงานไปแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูความหมายของพลังงานกันดีกว่านะครับ พลังงานหมายถึง เป็นความสามารถในการทำงานของวัตถุ ไม่มีตัวตนนะครับ สัมผัสหรือจับต้องไม่ได้นะครับ ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ แต่สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ พลังงานนั้นจะมีหน่วยเช่นเดียวกับงานนะครับ ก็คือจูลนั่นเองครับ แหล่งต้นตอของพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ล้วนมาจากพลังงานอันมหาศาลที่แผ่จากดวงอาทิตย์มาสู่โลกของเรานี่เองนะครับ พลังงานจากดวงอาทิตย์นี้นอกจากจะสามารถใช้ประโยชน์จากแสงและความร้อนในการทำงานโดยตรง อย่างเช่น การให้แสงสว่าง การให้ความร้อนความอบอุ่น การตากแห้งต่างๆนะครับ แล้วยังก่อให้เกิดแหล่งพลังงานอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ก็อย่างเช่น พลังงานลมนะครับ ในรูปแบบของพลังงานจลน์นะครับ พลังงานน้ำในรูปแบบของพลังงานศักย์ของน้ำฝนที่ตกลงมา และถูกกักเก็บไว้ในที่สูงนะครับ พลังงานมหาสมุทรในรูปแบบของพลังงานจลน์ของคลื่นและกระแสน้ำและพลังงานความร้อนในมหาสมุทรนะครับ พลังงานชีวมวลในรูปของพลังงานเคมีของชีวมวลนะครับ พลังงานฟอสซิลในรูปแบบของพลังงานเคมีของถ่านหิน น้ำมันและก๊าซธรรมชาตินะครับ แหล่งพลังงานดังกล่าวนี้อาจกล่าวเป็นอีกนัยว่า เป็นแหล่งพลังงานทางอ้อมของดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูรูปของพลังงานต่างๆกันนะครับ ประเภทของพลังงานสามารถจำแนกได้ดังต่อไปนี้นะครับ จำแนกพลังงานตามแหล่งที่ได้มานะครับ จำแนกพลังงานตามแหล่งที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับ และจำแนกพลังงานตามลักษณะการทำงานนะครับ เราจะมาดูการจำแนกพลังงานตามแหล่งที่ได้มากันนะครับ โดยจำแนกพลังงานตามแหล่งที่ได้มานั้น แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1. พลังงานต้นกำเนิด หมายถึงแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นหรือมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ ก็อย่างเช่น น้ำ แสงแดด ลม เชื้อเพลิงตามธรรมชาติเป็นต้นนะครับ 2. พลังงานแปรรูปนะครับ หมายถึงพลังงานซึ่งได้มาจากพลังงานต้นกำเนิดแล้ว มาแปรรูป ปรับปรุง ปรุงแต่ง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆ อย่างเช่น พลังงานไฟฟ้านะครับ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ถ่านไม้ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว เป็นต้นนะครับ จำแนกพลังงานตามแหล่งที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับ แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทคือ 1. พลังงานหมุนเวียนนะครับ เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมุนเวียนมาใช้ได้ใหม่ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อย่างเช่น น้ำ แสงแดด ลม เป็นต้นนะครับ 2. พลังงานสิ้นเปลืองนะครับ ได้แก่ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน เป็นต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูการจำแนกพลังงานตามลักษณะการทำงานกันนะครับ การจำแนกพลังงานตามลักษณะการทำงานแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. พลังงานศักย์ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุวางอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจากแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดจากแม่เหล็กนะครับ อย่างเช่น ก้อนหินที่วางอยู่บนขอบที่สูงนะครับ พลังงานศักย์นะครับ แบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ 1.1 พลังงานศักย์โน้มถ่วง เป็นพลังงานศักย์ที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง หากวัตถุอยู่บริเวณพื้นผิวโลกที่มีแรงดึงดูดของโลกนะครับ สมการโดยทั่วไปของพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ EP เท่ากับ mgh นะครับ ซึ่ง EP ก็คือพลังงานศักย์จากแรงโน้มถ่วงนะครับ มีหน่วยเป็นจูลนะครับ M ก็คือมวลของวัตถุนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ G ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ และ H นะครับ คือระยะหรือความสูงจากระดับอ้างอิงนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ 1.2 นะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสปริงนะครับ หรือวัตถุยืดหยุ่นอื่นๆนะครับ ขณะที่ยืดตัวออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับ โดยสมการทั่วไปของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ ก็คือ EP เท่ากับ1ส่วน2 kx ยกกำลัง2ซึ่ง EP ก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ มีหน่วยเป็นจูลนะครับ K ก็คือค่าคงตัวของสปริงนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรนะครับ และ x นะครับก็คือระยะที่เกิดจากงานนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ 2 นะครับ พลังงานจลน์นะครับ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่นะครับ ก็อย่างเช่น รถที่กำลังวิ่ง ธนูที่พุ่งออกจากคันธนูนะครับ จักรยานที่กำลังเคลื่อนที่เป็นต้นนะครับ สมการโดยทั่วไปของพลังงานจลน์นะครับ ก็คือ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2นะครับ ซึ่ง EK ก็คือพลังงานจลน์นะครับ จะมีหน่วยเป็นจูลนะครับ M ก็คือมวลนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ และ V นะครับ คือความเร็วนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีครับ เรื่องความหมายของงานและพลังงาน และรูปของพลังงานประเภทต่างๆนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ นักศึกษาก็ได้เรียนรู้แล้วว่างานและพลังงานหมายถึงอะไรนะครับ และนักศึกษาได้เรียนรู้รูปของพลังงานต่างๆ ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าพลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ พลังงานไฟฟ้านะครับ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่อาศัยอำนาจไฟฟ้าทำให้เกิดเป็นงานนะครับ พลังงานไฟฟ้าแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือ 1. ไฟฟ้าสถิตนะครับ และ 2. ไฟฟ้ากระแสครับ 1. ไฟฟ้าสถิตนะครับ เกิดจากการนำวัตถุ2ชนิดนะครับ มาขัดสีหรือถูกันนะครับทำให้ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่นะครับ และวัตถุนั้นสามารถแสดงอำนาจไฟฟ้าได้นะครับ 2. ไฟฟ้ากระแสนะครับ เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในตัวกลางหรือตัวนำไฟฟ้าที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสนามไฟฟ้านะครับ หน่วยของกระแสไฟฟ้าก็คือหน่วยของประจุต่อเวลานะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคูลอมต่อวินาที หรือเราจะเรียกว่าแอมแปร์ครับ เราจะมาดูการจำแนกกระแสไฟฟ้ากันนะครับ การจำแนกกระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าสามารถจำแนกได้เป็น2ชนิดใหญ่ๆนะครับ ก็ได้แก่ 1 นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ และ2นะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับครับ ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลนะครับ ไปทางเดียวกันนะครับ โดยตลอดระยะทางที่วงจรกระแสไฟฟ้าปิดนะครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกภายในแหล่งกำเนิดนะครับ ไหลผ่านตัวต้านทานหรือโหลดนะครับ ผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วย้อนกลับเข้าแหล่งกำเนิดขั้วลบนะครับ วนเวียนไปทางเดียวกันนะครับ เช่นนี้ตลอดเวลานะครับ
แหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง เช่น ถ่านไฟฉาย เป็นต้น
คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ 1. กระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางเดียวตลอดเวลานะครับ 2. มีค่าแรงดันหรือแรงเคลื่อนเป็นบวกอยู่เสมอนะครับ 3. สามารถเก็บประจุไว้ในเซลล์หรือแบตเตอรี่ได้นะครับ ประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ 1. ใช้ในการชุบโลหะต่างๆนะครับ 2. ใช้ในการทดลองสารเคมีนะครับ 3. ใช้เชื่อมโลหะหรือตัดเหล็กนะครับ 4. ทำให้เหล็กมีอำนาจแม่เหล็กนะครับ 5. ใช้ในการประจุกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่นะครับ 6. ใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ และ 7 นะครับ ใช้เป็นไฟฟ้าเดินทางเช่น ไฟฉายนะครับ 2 นะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าที่มีการไหลเวียนกลับไปกลับมานะครับ ทั้งขนาดของกระแสไฟฟ้าและแรงดันนะครับ จะไม่คงที่นะครับ จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ คือกระแสไฟฟ้านั้นจะไหลไปทางหนึ่งก่อนนะครับ ต่อมาจะไหลสวนกลับมานะครับ และก็เริ่มไหลเหมือนครั้งแรกนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนด้วยนะครับ และเป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการหมุนของไดนาโมกระแสสลับจากเครื่องจักรหรือแหล่งพลังงานอื่นๆนะครับ อย่างเช่น พลังงานน้ำจากเขื่อน หรือพลังงานลมนะครับ เป็นต้น คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ 1. สามารถส่งไปที่ไกลๆได้ดีนะครับกำลังไม่ตกนะครับ 2. สามารถแปลงแรงดันให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับตามความต้องการด้วยหม้อแปลงนะครับ ต่อไปเป็นประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ 1. ใช้กับระบบแสงสว่างได้ดีนะครับ 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายและผลิตได้ง่ายนะครับ 3. ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังมากๆนะครับ 4. ใช้กับเครื่องเชื่อมนะครับ 5. ใช้กับเครื่องอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิดครับ แรงดันไฟฟ้านะครับคือความต่างศักย์ทำให้เกิดสนามไฟฟ้ากระทำต่ออิเล็กตรอนนะครับทำให้อิเล็กตรอนนั้นเคลื่อนที่นะครับและมีหน่วยเป็นโวลต์ครับ ความต้านทานไฟฟ้านะครับคือสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไหลผ่านนะครับได้มากหรือน้อยซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของตัวนำนั้นๆนะครับจะมีค่าแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของตัวนำนะครับ ความต้านทานไฟฟ้านั้นจะมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ
ครับต่อไปเป็นตัวนำนะครับ ตัวนำก็คือสสาร วัตถุ วัสดุหรืออุปกรณ์ที่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ง่าย หรือวัตถุที่มีความต้านทานต่ำ เช่น
ทองแดง อลูมิเนียม ทอง และเงินนะครับ ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ในสายไฟทั่วไปนั้นจะใช้ทองแดงเป็นตัวนำนะครับ เพราะตัวนำที่ทำจากเงินนะครับ จะมีราคาแพงนั่นเองครับ ฉนวนไฟฟ้านะครับ คือสสาร วัตถุ วัสดุ หรืออุปกรณ์ที่ไม่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นะครับ หรือต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าไม่ให้ผ่านไปได้นั่นเองนะครับ
เช่น
ไม้แห้ง พลาสติกนะครับ ยาง แก้ว และกระดาษแห้ง เป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นกฎของโอห์มนะครับ กฎของโอห์มนั้นมีหลักสำคัญว่าการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า เป็นปฏิภาคโดยตรงกับความต่างศักย์และเป็นปฏิภาคผกผันกับความต้านทานนะครับ การใช้กฎของโอห์มในการคำนวณนะครับ จากกฎของโอห์มที่กล่าวว่า ในวงจรไฟฟ้าใด ๆ กระแสไฟฟ้าจะแปรผันโดยตรงกับแรงดันไฟฟ้า และแปรผกผันกับค่าความต้านทานของวงจร เขียนเป็นสูตรได้ดังนี้นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R เมื่อ I คือกระแสไฟฟ้าของวงจรนะครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์ครับ E คือแรงดันไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์ครับ และ R คือความต้านทานของวงจรนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การจำสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสามเหลี่ยมได้ ดังภาพที่ปรากฏนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวงจรไฟฟ้ากันนะครับ วงจรไฟฟ้าคือการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบต่างๆนะครับ เช่น ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ และแหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ เข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น ลวดนำความร้อน หลอดไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้ามักจะมีความต้านทานเสมอนะครับ เราจะเรียกว่าโหลดของวงจรครับ ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ จะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับ ก็คือ 1. การต่อแบบอนุกรมนะครับ 2. การต่อแบบขนาน และ 3. การต่อแบบผสมครับ 1. การต่อแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรมนะครับ เป็นการต่อแบบการนำเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโหลดต่างๆนะครับ มาต่อเรียงกันนะครับ โดยคำนวณให้แรงเคลื่อนเท่ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ แล้วนำเอาปลายทั้งสองนะครับ ไปต่อเข้ากับสายเมนนะครับ ตามรูปนะครับ เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ โดยใช้ตัวต้านทาน 4 ตัว มาต่อเรียงกันได้จำนวนแรงเคลื่อนเท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากสายเมนปลายทั้งสองนะครับ ซึ่งจะต่อเข้ากับสายเมนนะครับ ผลเสียของการต่อแบบนี้นะครับก็คือ ถ้าหากว่าความต้านทานหรือโหลดตัวใดเกิดขาดชำรุดหรือเสียหายนะครับ กระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลผ่านไปยังอุปกรณ์ตัวอื่นๆได้นะครับ ดังนั้นการต่อวิธีนี้จึงไม่ค่อยนิยมใช้กันทั่วไปนะครับ จะมีใช้กันอยู่ก็ในวงจรวิทยุโทรทัศน์ การต่อวงจรแบบนี้จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลไปทางเดียว และผ่านโหลดแต่ละตัวโดยลำดับนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่า 1. ความต้านทานรวมของวงจรเท่ากับค่าของตัวต้านทานย่อยรวมกันทั้งหมดนะครับ 2. กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจร เท่ากันตลอดหรือมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านจุดแต่ละจุดในวงจรนั้นจะมีค่าเดียวกันนะครับ 3. แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวรวมกันเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนให้กับวงจรนะครับ 2. นะครับ การต่อแบบขนาน เป็นวงจรที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านปลายทางนะครับ หรือตั้งแต่ 2 ทางขึ้นไปจนครบวงจรครับ การต่อก็คือเราต่อสายเมนใหญ่เข้ามาในบ้านนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 สายนะครับ แล้วจึงต่อจากสายเมนมาใช้เป็นคู่ๆนะครับ ถ้าจะดูให้ดีจะเห็นว่าสายคู่ที่ต่อมานั้นนะครับ จะต่อมาจากสายเมนใหญ่เหมือนกันนะครับ เราจะเรียกการต่อแบบนี้ว่าการต่อแบบขนานนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าไหลออกจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ หรือแบตเตอรี่ไปตามสายไฟนะครับ ตามลูกศรนะครับ ผ่านตัวต้านทานทั้งหมด 4 ตัวนะครับ โหลดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งต่อแบบขนานไว้นะครับ แต่ละตัว
เป็นคนละวงจรกันนะครับ
สามารถที่จะแยกการทำงานได้อย่างอิสระนะครับ หรือใช้สวิตช์เพื่อควบคุมร่วมกันนะครับ หรือแยกกันแต่ละวงจรได้นะครับ เพราะแต่ละวงจรนั้นจะใช้แรงดันไฟฟ้าเท่าๆกันนะครับ นิยมใช้ต่อไฟฟ้าตามบ้านหรือโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองครับ
จากภาพนะครับ เป็นภาพการต่อแบบอนุกรมนะครับ หากเราต่อแบบอนุกรมจะสังเกตได้ว่าหลอดไฟทุกดวงนั้นจะมีความสว่างนะครับ แต่หากหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเกิดชำรุดหรือดับขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟที่เหลือ ดับตามไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นภาพการต่อแบบขนานนะครับ หากเราต่อแบบขนานนะครับ จะสังเกตว่าหลอดไฟทุกดวงจะมีความสว่างนะครับ แต่หากหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเกิดชำรุดขึ้นมานะครับ หลอดไฟที่เหลือจะไม่ดับตามด้วยนะครับ และยังคงส่องสว่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่าการต่อแบบอนุกรมกับแบบขนานนั้นจะมีความแตกต่างกันนะครับ เราจะมาดูข้อเปรียบเทียบนะครับ ข้อแตกต่างของการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมและแบบขนานกันนะครับ โดยคุณลักษณะนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือ ความสว่างของหลอดไฟรวมทุกหลอดนะครับ เราก็จะมาดูว่า วงจรไฟฟ้าการต่อแบบอนุกรมนั้นนะครับ ความสว่างของหลอดไฟทุกหลอดรวมกันจะมีความสว่างน้อยนะครับ แต่หากเราต่อไฟฟ้า นะครับ ต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ความสว่างของหลอดไฟรวมทุกหลอดนะครับ จะมีความสว่างมากกว่านะครับ คุณลักษณะต่อไปนะครับก็คือหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเกิดชำรุดขึ้นมานะครับ ถ้าเราต่อวงจรแบบอนุกรมนะครับ หากหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งชำรุดขึ้นมานะครับ หลอดไฟที่เหลือก็จะดับทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราต่อแบบขนานนะครับ หลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเกิดชำรุดขึ้นมา หลอดไฟที่เหลือก็จะยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างของการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมและแบบขนานนะครับ
ดังนั้นนะครับ เราพอจะสรุปเป็นกฎได้ว่า 1. แรงดันไฟฟ้าตกค่อมที่มาจากวงจรย่อย เท่ากับแรงดันไฟฟ้าของแหล่งจ่ายนั่นเองนะครับ เพราะว่าความต้านทานแต่ละตัวนะครับ ต่างก็มีขนาดเท่ากับแหล่งกำเนิดนะครับ 2. กระแสไฟฟ้ารวมในวงจรขนานนะครับ เท่ากับกระแสไฟฟ้าย่อยรวมกันทั้งหมดนะครับ
คือกระแสไฟฟ้าไหลเข้าเท่ากับกระแสไฟฟ้าไหลออกนะครับ
และ 3 นะครับ ความต้านทานรวมของวงจรขนานนะครับ จะมีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับตัวต้านทานที่มีค่าน้อยที่สุดในวงจรนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการต่อแบบผสมนะครับ การต่อแบบผสมนะครับ คือการต่อวงจรทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานเข้าไปในวงจรเดียวกันนะครับ การต่อแบบนี้นะครับ โดยทั่วไปไม่นิยมใช้กันนะครับ เพราะจะเกิดความยุ่งยากนะครับ จะใช้แต่ในด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นส่วนใหญ่อย่างเช่น
ตัวต้านทานตัวหนึ่งต่ออนุกรมกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง แล้วนำตัวต้านทานทั้งสองไปต่อขนานกับตัวต้านทานอีกชุดหนึ่งครับ
จะสังเกตได้ว่านะครับลักษณะการต่อวงจรแบบผสมนี้นะครับเป็นการนำเอาวงจรอนุกรมกับขนานมารวมกันนะครับและสามารถประยุกต์เป็นรูปแบบอื่นๆได้นะครับขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับให้เกิดความเหมาะสมนะครับ เพราะการต่อแบบผสมนี้นะครับไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับเป็นการต่อเพื่อนำค่าที่ได้ไปใช้กับงานนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักศึกษาได้เรียนรู้เนื้อหามากมายนะครับนักศึกษาลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะครับแล้วมาดูว่าใครสามารถตอบถูกทุกข้อนะครับเราไปดูแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยครับ ข้อ 1 ข้อใดเป็นหน่วยของงาน กไก่จูล ขอไข่โวลต์ คอควายนิวตัน งองูโอห์ม ลองคิดดูนะครับเราเรียนมาแล้วข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ครับข้อนี้ตอบกไก่ จูลครับ ข้อ 2 ข้อใดเป็นหน่วยของพลังงาน กไก่จูล ขอไข่โวลต์ คอควายนิวตัน งองูโอห์ม นักศึกษาลองคิดดูดีๆนะครับข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ครูจะให้เวลาคิดนะครับ ถูกต้องนะครับข้อนี้ตอบกไก่จูลครับ ข้อ 3 ข้อใดเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสปริง กไก่พลังงานจลน์ ขอไข่พลังงานศักย์โน้มถ่วง คอควายพลังงานศักย์ยืดหยุ่น งองูพลังงานสะสม ข้อนี้ตอบข้อไหนดีเอ่ยนักศึกษาจำกันได้หรือเปล่าครับ ข้อนี้ตอบคอควายพลังงานศักย์ยืดหยุ่นครับ ข้อ 4 ข้อใดคือไฟฟ้ากระแสสลับ กไก่ กระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางเดียวตลอดเวลา ขอไข่ มีค่าแรงดันหรือแรงเคลื่อนเป็นบวกอยู่เสมอ คอควาย สามารถเก็บประจุไว้ในเซลล์ได้ งองูแปลงแรงดันให้สูงหรือต่ำตามความต้องการด้วยหม้อแปลง นักศึกษาจะตอบข้อไหนดีครับ ลองคิดดูก่อนนะครับครูจะให้เวลาในการคิด ครับข้อนี้ตอบงองูแปลงแรงดันให้สูงหรือต่ำลงตามความต้องการด้วยหม้อแปลงครับ ข้อ 5 ครับ ข้อใดเป็นหน่วยของความต้านทานของวงจรนะครับ กไก่แอมแปร์ ขอไข่โวลต์คอควายโอห์มงองูจูล นักศึกษาลองคิดดูดีๆนะครับ เราเรียนมาแล้วจำกันได้ไหมเอ่ย ครับข้อนี้ตอบคอควายโอห์มครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ข้อสอบหลังเรียนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ครูว่านักศึกษาตอบถูกกันทุกข้อแน่เลย สุดท้ายนี้ครูหวังว่านักศึกษาจะนำความรู้ที่ได้รับในตอนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ ก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง แล้วจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้แน่นอนครับ ตอนนี้ครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันในตอนหน้า สวัสดีครับ